สวัสดีครับ หัวหน้า วันนี้ก็จะมาให้ทุกคนที่เล่นเกมลายเศรษฐีอยู่ มารู้จักผม นี่เข้าเข้าไลน์ ตามประสงค์ที่บอกไปว่า ถ้าอยากจะเข้ากลุ่มช่วยบอก เข้ากลุ่มกลุ่ม จะมีกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ แล้วกลุ่มที่ผมจะสร้างใหม่ ต้องมีคนเข้าให้ถึงสิบ สิบก่อนกลุ่มนี้มีคนเข้าให้ถึงสิบผมถึงจะสร้างใหม่ อืมกลุ่มเราก็ไม่ค่อยโหดอะไรมาก เอาไว้เล่นกันหนุกๆก็คือจะมีผมตัวการหัวหน้า แล้วก็จะมีบิงกี้ เป็นเสนียดประจำทีม อันนี้ก็จะเป็น พี่โหดสุด อันนี้ก็จะเป็น เพื่อน อันนี้ก็จะเป็น รอง อันนี้ก็เป็นน้องของคนนี้ อันนี้ก็เป็นเพื่อนผม วันนี้เขาจะไปเป็นปจว ดูหน้าเขาสิ สัมผัสได้ถึงวิญญาณพลังงานบางอย่าง ตึกตึกตึก ตึกตึกตึก เดี๋ยวนะ เขาแอบถ่ายคู่รักสองคู่นี้เหรอ แบว เฮ้ย จริงอะ ไม่บอกกันมั่งเลย ไม่ใช่จริงๆ เนาะ ก็คือเจ้าชายนนนี่มาเล่น แต่มันไม่ยอมเข้ากลุ่มนี้ไง What the fuck ผมชื่อแพทนะบาย ผ่านเลเวลสิบได้อะไร ใครตอบถูกช่วยโพสต์กันลงมาข้างล่างใต้คลิป แล้วถ้าคุณ ตอบถูก สำหรับคนสำหรับตัวที่ผมได้นะ ผมจะให้คุณอยู่กลุ่มใหม่ ที่จะสร้างเนี่ย ผมสร้างก่อน เอาไว้เย่อยวน เลิกครั้งเลิกครั้งแน่ มาเลย ถ้าอยากมีเพื่อนเยอะๆ มา มาหาผม ชื่อกลุ่ม นี่ ดูชื่อกลุ่มไลน์ ไลน์ เศรษฐี ทั่วโลก อ้าว เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ อะไรเกมเศรษฐี หนกแล้วกันหนก โอเคพอดีเฮ้ย หนก พอดีครับ เราก็จะมาเพิ่มเพื่อน เอา สักห้าคนแรก ผู้ที่โชคดีสุ่มได้คนคนนั้นคือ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  ต้องเชิญไป มากัน มาก้อน นักเสการไม่ต้องชวนมัน มันเป็นตุ๊ด คิริโตะ กลุ่มนี้เราจะรับยี่สิบคน รับสิบก็พอกลุ่มนี้รับสิบ สี่ อิดครับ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  บิง สี่ ห้า โอ้ เหลือสี่คนครับ สำหรับผู้ที่อยากเข้าก็เชิญครับ คือเราจะบอกไว้เลยว่า อันนี้ครับจะเป็นลาย เกมเศรษฐีของเรา หนึ่ง อันนี้เราจะมีหนึ่ง อันนี้สอง อันนี้สาม เขียนไว้ข้างหลังด้วยว่าสิบ ว่าจะรับกี่คน นี้รับ สามสิบ นี่รับสิบห้า ครับ ขอจบการ เอ๊ะแป๊บนึง ทักทายกลุ่ม นี้นะ พี่ปอน ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนี้ก็บอกนะครับ เป็นกลุ่มแนว ห้า วี ห้า หก วี หก ห้า วี ห้า โมบาย อาร์ โอ วี จะอะไรก็ตามบอกมาค่ะเล่นได้หมด เนี่ยคือ กวนกวนกวนมากกวน กวน กวนแหวะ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  คือมันเป็นอนิเมะของเพื่อน ซึ่ง ควรอันนี้โดนเขาด่าเลย ไอ้คนใจร้าย คนใจร้าย แล้ว นี่ก็จะเป็นภาพอนิเมะของผม หยุดเลย เป็นไงสวยไหม ถึงกับอึ้ง ครับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ อยากใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ ก็บอกกันได้นะ